น้องลาคำเอ๋ยผู้เคยสมซ้อนนอนเกียง มีบ่นอเจ้าผู้เฮียง คู่เคียงเอาไว้ก้อมกิ่ง กำกาดำน้อยพลาคนคอยมิจอยบ่ติงรุ่นนี้นางเจ้าเสีย จริงอีหลีบ่นอ นอลาคำแพง
อ่า
อันบักลาร้องร้องเพลงนั่นเขาเขาสามารถที่จะลดลิ้นลงไปได้จักหน่อยป่ะลูก
มันเป็นยังไงครับ
มันอัดปากผู้บูผู้บูอยู่ไหม
มันมาเต็ม
มันเป็นสไตล์ของเพิ่น
สไตล์สไตล์
เออ
ลิ้นมันมาเต็ม
ผลากำกาดำ
เหลือคุณ
ครับ
ไอออน
ฮะ
เจ้าของผลงานเพลง
เพลงหยัง
เฮียงก่อนบักลาลูกกก
บักลาลูกโก ได้ไปเนี่ย
แต่เสียงก็ร้องน้ำมูอยู่บอกเพลง
บอฝากฝากฝากไว้เออฝากไว้
อ่า เออฝากฝากฝาก
เพลงหยังก่อนละ
บักลาลูกกกครับ
เพลงนี้พอได้แต่งอีก
เอาเป็น